โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมลูคินะนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมจะมาสอน หา ดาบมูลานะครับผมแล้วก็ทำมูลา V2 นั่นเองนะครับผมก็สำหรับการหาดาบมูลานะครับผมก็คือเราก็ต้องไปตีบอสตรงนู้นเลยนะครับผมโน่นตรงนู้นนะครับ มันก็จะเป็นบอสโอเด้งนะครับผม จะ drop อยู่2อันนะครับคือจะเป็น ดาบมูรานะครับผมจะมีอันนี้ด้วยจะมีเฮลซอสนะครับผม1อันแล้วก็จะมีเป็นมูราอีก1อันนะครับผม ซึ่งเฮลซอส skill ของมันก็คือประมาณนี้นะทุกคนเปิดฮาคิปุ๊บนี่เลย นี่เฮลซอสประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ผมให้ดู skill นะ skill แรกก็เป็นการปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะทุกคนอันที่2ก็จะเป็นการนี่เห็นปะ โอเคต่อไปอีกอันนึงนะทุกคนจะเป็น Muramasa นั่นเองนะครับผมก็ Muramasa นี้สามารถทำตื่นได้นะครับผมทำ V2 ได้นะ skill แรกก็จะเป็น ปุ้งฟันไปข้างหน้าครับแล้วก็ skill นี้เป็นปุ๊บเห็นปะ จะประมาณนี้นะผมก็ สำหรับบอสที่ตรงนู้นนะครับผมจะขึ้น เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมว่ามันเป็นบอสตัวยังไงเนาะเราก็ต้องไปตีนะครับเพื่อหาดาบ มูรามันเองครับผมหลังจากได้มูราแล้วนะครับผมให้เราไปคุยกับ NPC ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมพาไป ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมนี่เลยขึ้นมาเลยนะครับ ในนี้นะครับผมก็จะมีการทำ เป็นโยรุนะครับผมเป็นโยรุ V2 นะ แล้วก็เป็นมูราตรงนู้นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะเพราะผมยังไม่แน่อันนี้อ๋ออันนี้ยังไม่มานะทุกคน โอเค นี่นะครับสำหรับตรงนี้คือของมูรานะครับผมหลังจากที่เราได้ มูรามาแล้วนะครับให้เรากลับมาคุยกับลุงคนแก่คนนี้นะครับผม อันนี้คือผมทำ quest เขาเสร็จแล้วนะคือหลังจากที่เราคุยกับคนแก่นี้นะครับผมก็ เขาจะให้เรานะครับ ไปตีบอสเจ้าทะเลนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับการตีเจ้าทะเลนะครับคือ1 skill ต่อ10ตัวนะครับ1ง่ายว่า1 skill ต่อ10เจ้าทะเลนะครับผมก็คือมี2 skill ต้องตีทั้งหมด20ตัวนะครับผมตอนนี้ผมก็ตัวตีมาแค่10ตัวนะครับผมก็ ถ้าเกิดบอสเจ้าเกิดอะไรเกิดเดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาให้ดูนะครับผมก็ โอเคสำหรับ การที่เราตีบอสตีเจ้านะครับครบ10ตัวแล้วก็ให้เราเตรียมมณีนะครับ มา50มณีนะครับผมก็มณีการหาคือการลงดันหรือว่าตีบอสนะครับผมก็นี่เลยปะคุณต้องการที่จะปลุกพลัง Muramasa ของคุณหรือไม่ใช้เพียงแค่50มณีเรากดปลุกพลังมาเลยนะครับผม เราน่าจะได้เป็น skill แรกนะถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่าฮะ นี่มาทุกคน skill ต่อไปนะครับผมนี่มันจะขึ้น quest เงี้ยปะ แบบว่าเราต้องไปตีบอสเจ้าทะเลนะครับอีก10ตัวนะครับเพื่อเสริมอีก1 skill นั่นเองทุกคนก็ อันนี้ผมน่าจะได้ skill อันแรกมาทุกคนประมาณนี้นะ นี่เอ้าใช่ปะ อ๋อผมได้ skill ไอ้นี่มาทุกคนได้ skill X มานะครับ โอเค ได้ skill X มาถามว่าแรงไหมก็แรงนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับแรงนะแต่ว่าทุกคนมันจะมีหลอดนี้ขึ้นมานะครับคือเราต้องเอามุลานะตีให้มันให้หลอดนี้มันเต็มนะครับผม เพราะว่าเราจะได้แบบ skill เหมือน skill ulti นะทุกคนอันนี้คือ skill มุลานะทุกคนเอาให้ดู นี่เห็นปะสวยทุกคนมันสวยมากนะครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวไปตีเจ้าทะเลนะผมจะอัดคลิปมาให้ดูนะครับคือการตีโอ้โหมันหนีไปแล้ว เกินไหนวะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปแล้ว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 ว้ายเกือบโดน ฟึบจุกมาฟึบใส่ skill ฟึบใส่ skill อีกรอบนึง หุ้ยโอ้โหเกือบโดน เอา skill หนึ่งเข้าไปฮึบ skill สองจุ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 งสวบเข้าให้กลางหัว damage แรงจริงนะทุกคน ฮึบ ฮึบฮึบชึบฮิปฮับฮึบฮับโยฮึบฮึบฮิปฮิปฮับฮับฮึบฮึบฮับฮับโยนี่แน่ ไหวชิว ไปพังทุกคน โอ้ต้องถอยนะไม่ไหวจริงทุกคน ผมจะตายแล้วนี่ ตีระยะไกลเอาแล้วกัน ประมาณนี้ทุกคนเจ้าจะตายแล้วเจ้าจะตายแล้ว นิดเดียวทุกคนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอา skill ไปใส่ไปเลยละกัน นี่นะ ทุกคนเจ้าตายแล้วนะครับทุกคน โอเคครับผมก็หลังจากที่เราได้ทำการฆ่าเจ้าทะเลอีก10ตัวเพื่อเอา skill อีก skill หนึ่งนะครับแล้วก็ ไปเราจะไปอัพ เป็น Muramasa V2 ทั้ง2 skill กันเลยนะครับมาทุกคนในสุดเราก็มาถึงจนได้ทุกคนเวลานี้นะครับ ไปกันเลยนะครับผมแล้วก็พอนั้นเสร็จแล้วก็เอาดาบมาคุยนะครับคลิกที่ดาบแล้วก็มาคุยนะครับเขาจะถามว่าคุณต้องการปลุกพลัง Muramasa หรือไม่นะครับผมใช้เพียง50 money ปลุกเลยทุกคนเรียบร้อยทุกคน ตรงนี้เราก็ได้ทั้งหมด2 skill ครบแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยทุกคน skill นะครับผมก็ประมาณนี้นะ skill แรกนะครับ skill Z นะผมก็ประมาณนี้นี่ แยกออกเป็น3ทางทุกคนเห็นทันปะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง ปึ๊บ3ทางฟุ่มอย่างนี้เห็นปะ มีความสวยครับผมแล้วก็ skill ที่2นี่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ulti ทุกคนเดี๋ยวนะมันมี ulti แล้วนะ ulti แป๊บนึงนะทุกคนผมขอไปหามอนก่อนแป๊บนึง ให้หลอดสีเหลืองมันเต็มทุกคนปึ๊บหลอดสีเหลืองพอหลอดสีเหลืองมันจะเต็มใช่ปะ เนี่ยทุกคนดูนะปึ๊บเต็มปะกด ulti เห็นปะ กดใช้ skill เลยทุกคนเห็นปะนี่ ulti จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ก็มีความเท่ทุกคนแล้วก็บวกมีความแรงนะครับ ถ้าเกิดเอาไปตีเจ้าหรือว่าตีบอสนี่คือ combo damage ประมาณ ได้หลายล้านเลยนะเอาจริงๆ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมสำหรับ Muramasa V2 นะครับผม โอเค ก็ไปแล้วครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ จะให้ผมสอนอะไรคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับ บ๊ายบายจอ อย่าง